ถึงอันนางสาวไทยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเด้อ ฟังหลวงปู่สิว่าจังได เดี๋ยวเพิ่นย่างมาก่อน โอ้ย หลวงปู่โยนหยังให้อีกเนี่ย โอ้ อ่อนซ้อนเนี่ย
โอ้ อัศจรรย์
ครับ
หลวงปู่นี่มีหยังแจกหมด
แจกจนเบิด
แจกบุญแจกกุศลสร้างบารมี
ครับ
นะ
วันนี้หลวงปู่ได้เมตตานะครับ แล้วก็ท่านดร.จารุณี จอมทลักษ์ได้ถวายเหรียญเนิน 350 นะครับ ให้กับหลวงปู่ หลวงปู่ก็มอบให้กับท่านนัทศรีอินทร์ไปต่อนะครับ เพื่อเอาไปแจกเพื่อนๆ น้องๆ ทหารนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับ เป็นมงคลอย่างยิ่ง แล้วก็อนุโมทนาบุญกับ
ถ้าสติมีปัญญาเกิด สติเบลอก็ปัญญาหาย
ครับผม
นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีสติกับสตังค์นี่เป็นของคู่กัน
อธิษฐานเอาเด้อ หลวงปู่เดินมาใกล้ขนาดนี้ อธิษฐานเอา โอ้ หลวงปู่ ไม้เท้าถ้าหลวงปู่ชี้ไปหาใครก็รวยเด้อ รวยทุกคนเด้อ
สาธุ
กันหลวงปู่ยิ้มให้ไผกันรวยทุกคนเด้อ ไม้เท้าอันนี้ถือว่าเป็นไม้เท้าที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะครับ เป็นไม้เท้าที่ศักดิ์สิทธิ์ เอาวางลง วางลง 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 หลวงปู่บอก โอ้ ดีครับ หลวงปู่ว่าดีครับ
โอ้
รวยครับ ดีครับ รวยครับ โอ้ย ผมสิเอา 20 เหรียญ เอาไว้ผมเด้อ 220 เหรียญ ท่านหมู่บ่นอข่อยบัดนี้นะ หลวงปู่ว่ารวยครับ ดีครับ เหรียญรุ่นนี้เพิ่นว่า
พี่น้องอยากได้บ่
เอาพี่น้องเตรียมตัวเด้อ เตรียมตัวไว้
อยากได้ สาธุให้สาธุเบิ่งกันนะพี่น้อง
ให้ไป 20 เด้อ ให้ไป 20 เหรียญ ถือว่าก็เป็นพิธีกรก็แล้วกัน
เอาสิ บ่ได้ บ่ได้ เอาจังใดเฮา
หลวงปู่ว่าดีครับ ดีแฮง ไปยืนนั่น
เอาจังซี่ คนอยากได้
เอา ไผอยากได้เตรียม 200 ไว้เร็วๆ
เอาจังซี่ ผู้ใดอยากได้เหรียญละ 200 บูชาเอาเลย
บูชาเอาเลย
รุ่นเดียวกันกับคนที่นัดศรีอินทร์ได้
ท่านนัทศรีอินทร์ได้ไปแล้วหนึ่งถุง พี่น้องก็อยากได้ นี่เห็นบ่ เอาไป โอ้ เหรียญละ 200
นี่เพิ่นอยากได้ เดี๋ยวให้เพิ่นจักเหรียญ
เจ้าได้บ่ ข่อยได้แล้วเด้อนี่
นี่เจ้าให้เพิ่นที่ 200 เพิ่นจะเหรียญหนึ่งเดี๋ยว สาธุ
เอา เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้ เอา เสี่ยยิ่งยศ เอาแบงค์นิ้วมือข่อยให้เพิ่นซะกัน
ครับ เอาขอให้เพิ่น
เอาอีก 10 เหรียญ 2 เหรียญ
มา มาดี
โอ้ ไปแล้วสิบ่ได้เลย
บ่ต้องเอาดอกเจ้า
เอาเหรียญหนึ่ง
โอ้ย แตกตึมเลยครับพี่น้องครับ
เอา รับเงินสดก่อน ผู้ใดมีเงินสดผมเอาให้ผู้นั้นก่อน ครับ เอากี่เหรียญ
พระรุ่นที่นายพลได้ รู้ไหมรุ่นอะไรพี่ก้อง
ฮะ
รู้ไหมรุ่นอะไร
รุ่นอะไร
รุ่นที่ทำมวลสารนานที่สุดถึง 7 ปี
จ้ะ
นั่นก็คือรุ่นยอดขุนพลแจกขุนศึกคนดี
ครับ
นะ ขออนุญาตประกาศนะครับ รถยอดขุนพลทะเบียน ข ไข่ ง งู 70